สวัสดีทุกคนนะเจ้า เราก็เห็นเห็ดฟางจ้ะ อู้แก่แล้ว เอาไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันจ้ะ นี่ ตุ่มๆ เห็ดอันเนี้ยออกเต็มพื้นจ้ะ ออกเต็มป่า มันเป็นข้างล่างมันเป็นเฟิร์นจ้ะ มันไม่ใช่เป็นดิน มีคนบอกให้กบหลุม ไม่ต้องกบหลุม อันนี้ก็ขึ้นทุกปีจ้ะ ขึ้นตลอด สวยด้วย เราเจออีกแล้วจ้า เห็ดปลวกฝรั่ง เสียแล้ว อันนั้นก็บานแล้ว ขาดำปีลีดอะ ที่ผ่าก็เพราะไม่ให้มันบานเร็วจ้ะ ถ้าเอาตุ่มๆไปมันก็จะบานเร็วเนาะ เจอเห็ดฟางอีกแล้ว เห็ดปลวกฝรั่ง อืม พวกออเล็กเห็ดฟาง <laughs> รสชาติเหมือนเห็ดฟางจ้ะ อร่อย เหมือนมันจะเสียๆนะ ดอกใหญ่สีขาวไม่เอาแล้วกัน ตุ่มๆ เจออีกแล้วจ้า สามดอก โอ้โห ก็ตำดาก โอ้ยปลวกฝรั่ง เห็ดดำไม่เห็นเลย สามดอกนะตรงนี้ อู้ เห็ดอันเนี้ยเยอะมาก คนฟินเขาไม่นิยมกิน อุ้ยหนูอีกสองดอก มี
เพียงค่ะเพียงค่ะเพียงนะคะเพียง นี่นะคะดอกจูมเพียงนะคะ
เสียดายเนาะ
อืม
เอาไปทำอะไรอร่อย
ได้ นะ
อร่อยทุกอย่าง
ทำอะไรก็อร่อยมันมันขึ้นอยู่ว่า มันยืดขึ้นอยู่กับว่าใครทำ เนี่ย
<laughs>
มีการแขวะเพื่อนด้วย
ถามอย่างนี้มีปัญหานะ เน่า
ไหนวะ
นั่น
อืม เห็นละอือหือ
เห็น เหลืองๆบานๆมันต้องมีพวก ได้แล้วก็มี ได้หลายดอกเลย อุ๊ย ตั้งกล้องไม่ได้ นี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก มันเป็นเฟิร์นจ้ะ เดี๋ยวมันก็ยุบลงห่อของมันปิดของมันเอง ไม่ต้องจำเป็นต้องไปปีดนุ้ย อย่าให้ฉันบ่นเถอะนะแก ฉันยิ่งคนบ่นหลายอยู่ ทำไมตัดขายาววะติ เฮ็ดมันหลายจ้ะ ไม่ต้อง กินทั้งโคนจ้ะ อือหือ ไม่เอา ไม่สวย ตอนนี้เราก็จะข้ามถนน ไปอีกฝั่งหนึ่ง มองซ้าย
มานี่
มองขวา
มองซ้ายแล้วก็มองขวา
ตุ่มตุ่ม ตุ่มตุ่ม อืม เยอะแยะจ้ะ
ร้อนหกจัง
เน่าเกลื่อน อุ้ย เน่า เน่าเกลื่อนเต็มป่าจ้ะ เห็ดอันนี้เขาไม่นิยมกิน
เราไม่กินค่ะ
แต่เราชอบ
ไม่ชอบ
อันนี้ไม่เอาอ่ะ ใหญ่
ใหญ่ไป
อืม
นู่นดอกจุ่มๆแก
โอเค มีคนน้อยคนเอา
อืมเพื่อนโอ้โห
ชอบตุ่มๆ อะไร
กาทับ อยู่คนเดียว
เอาเต็มยศแบบนั้น
เอาเต็มยศไปดิ
มีอยู่สองดอก เอาดอกเดียว อันนี้แก่แล้วไม่เอาเลยจ้ะ เสียดาย โอ้ย หัวหัก ว่า ไม่ได้เลย นี่บานไป โอ้ย หัวหัก ผึ้งขาลาย เฮ็ดไร เสียแล้ว ได้ดอกเดียว เธอบานแล้ว เราก็จะผ่าเธอ สวยไหม พอได้อยู่นะ ช่วงสวยเลือกได้ อันนี้ไม่เอาจ้ะ เขาอยากจะขึ้น ช่วยเขาขึ้นมาก่อน <coughs> โอ้โห หัว งอแบบนี้แหละ โอ้ย
เราจะกลับเร็วไม่เห็นได้กลับเร็วสักที บ้าจริงบ้าหอบฟางอะ
เฝ้าอะ
บ้าฟางอะเฝ้า
มาวันนี้ก็ได้ทุกอย่างเลยจ้าได้ทั้งเห็ด
ถ้ามีสิ่งนี้
ปวก ได้ทั้งบลูเบอร์รี่ ได้ทั้งเห็ดผึ่ง เห็ดมันปูจ้ะ
ไปกลับกัน
คลิปนี้ก็ขอลาจ้ะ
แค่นี้นะ
บ๊ายบาย